นีนะครับรเราอยูทอ่ที่ทะเลสาบสิงห์เจียมอากาศแบบสวยมากเห็นด้านหลังตนอ,องนตนี้อยู่ที่เมืองนิโกะสมัยที่บริษทบริษัทวันนี้ก็คือน้ำตกที่ไหลลงไปเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นมันก็จะไหลลงไปข้างล่างนี้ตอนนี้เราอยู่นบนภูเขานะครับ นู้สวยเหมอ,อยู่สวิตเซอลน,นด์แต่จริงๆแล้วเป็น,ย,ปนยุ่นด้นนนี้ก็จะเป็นทางเข้าสัตว์เจ้าเป็นสัตว์เจ้าโบราณคนมาขี่เรือด้วยว่าสวย โอเคแล้วอย่างเี้เดี๋ยวจะลองเข้าไปในศาลเจ้าว่ามีอะไรบ้าง